แปด ปีลำดับเหตุการณ์สำคัญจากพระราชประวัติในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด ถ้าชอบเรื่องราวที่มีสาระหาฟังยากเพราะประวัติศาสตร์คือความรู้ช่อง kana lab สวัสดีครับ หนึ่ง ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน ทรงเป็นพระราชโอรสพระองค์สุดท้ายในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า กับสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถได้รับพระราชทานพระนามว่าสมเด็จเจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดช สอง ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า เสด็จไปทรงศึกษาต่อณทวีปยุโรป ทรงศึกษาภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์ และภาษาละติน เพื่อเป็นพื้นฐานจะเสด็จไปทรงศึกษาณประเทศอังกฤษ จากนั้นทรงเข้าศึกษาในวิทยาลัยอีตัน และเสด็จศึกษาต่อณโรงเรียนทหารที่เมืองวูลลิช ประเทศอังกฤษ สาม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ ทรงพระผนวดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม ทรงพระผนวดณวัดพระศรีรัตนศาสดาราม โดยมีสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสเป็นพระอุปัชฌาย์ในครั้งนั้นทรงได้รับพระสมณฉายาว่าประชาธิโป เสด็จประทับจำพรรษาที่วัดบวรนิเวศวิหารเพื่อทรงศึกษาพระธรรม สี่ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด การอภิเษกสมรสเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม ทรงอภิเษกสมรสกับหม่อมเจ้าหญิงรำไพพรรณีสวัสดิวัฒน์ ณ พระที่นั่งวโรภาพิมาน พระราชวังบางปะอิน หลังจากพิธีอภิเษกสมรสแล้ว จึงได้เสด็จกลับมาประทับณวังสุโขทัย ห้า ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด การขึ้นครองสิริราชสมบัติเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ทรงประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่เจ็ด แห่งพระมหาจักรีบรมราชวงศ์ ทรงพระนามว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาประชาธิปก พระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว และสถาปนาหม่อมเจ้าหญิงรำไพพรรณีพระวรชายาขึ้นเป็นสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินี หก ปีสำคัญในหน้าประวัติศาสตร์ไทย ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า พระราชทานรัฐธรรมนูญ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน คณะราษฎรยึดอำนาจ เปลี่ยนแปลงการปกครอง จากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชเป็นระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข สิบ ธันวาคม ทรงพระราชทานรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยาม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ถือว่าเป็นรัฐธรรมนูญถาวรฉบับแรกของไทย เจ็ด ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ทรงสละราชสมบัติเมื่อวันที่ สอง มีนาคม หลังจากที่ทรงครองราชย์ได้ราว เก้า ปี สาม เดือน สี่ วัน ทรงประกาศที่จะสละราชสมบัติ ณ พระตำหนักโนประเทศอังกฤษ เนื่องด้วยมีพระราชดำริที่ไม่ตรงกับคณะรัฐบาล และคณะราษฎรอยู่หลายประการ และทรงพิจารณาแล้วว่าทรงไม่สามารถประสานงานร่วมกันกับรัฐบาล เพื่อให้บรรลุประโยชน์แก่ปวงชนส่วนรวมได้ และสุดท้าย ลำดับที่ แปด ปีพุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยแปดสิบสี่ เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคม เสด็จสวรรคตอย่างสงบด้วยพระโรคพระหทัยวายที่พระตำหนักคอมตัน ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีทรงจัดการถวายพระเพลิงพระบรมศพอย่างเรียบง่าย ณ ฌาปนสถานโกลเดอร์กรีน ทางตอนเหนือของกรุงลอนดอน สิริรวมพระชนมายุได้ สี่สิบแปด พรรษา หก เดือน ยี่สิบสาม วัน และนี่ก็คือหมุดหมายสำคัญทั้ง แปด ปี จากลำดับเหตุการณ์สำคัญในพระราชประวัติของรัชกาลที่เจ็ด ที่ควรจะบันทึกเอาไว้ในพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด นั่นเอง เพราะทุกเรื่องราวล้วนมีคุณค่า นึกถึงประวัติศาสตร์นึกถึง KANA LAB ช่องประวัติศาสตร์เพื่อคนรักประวัติศาสตร์